สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับ Adisorn Family นะครับและนี่คือขบวนนะครับ ที่จะเตรียมย้ายองค์พ่อปู่นะครับปาริจิตนาคราชทั้งห้า คันนะครับตอนนี้ สี่คันนะครับ สี่คันนะครับ ในส่วนเมื่อเช้านะครับก็จะเป็นส่วนหางนะครับที่แอดมาปุ๊บคือคันที่สองนะครับที่เสร็จไปก่อนนะครับแล้วก็หางแล้วก็มาไล่มาตรงนี้นะครับ ส่วนถัดมาจากหางนะครับ ผมจะไล่จาก รถที่พี่เขาเลี้ยงแล้วกันนะครับนะอาจจะสลับหน้าสลับหลังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาคงเรียงขบวนกันใหม่นะครับทุกท่านนะ ฉะนั้น นะครับรถคันแรกที่จอดอยู่นะครับแถวหน้าสุดตอนนี้นะครับ อ่าสี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับทุกท่านนะสี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สี่ห้าหนึ่งเจ็ด เป็นส่วนถัด มาจากหางนะครับแล้วก็คันที่สองที่เรียงอยู่ตอนนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็คันที่สามที่ ถัดไปนะครับ หกเจ็ดศูนย์ห้านะครับ อันนี้หกเจ็ดศูนย์ห้านะครับเป็นคันที่สามนะครับ คันที่สามคือหกเจ็ดศูนย์ห้านะครับทุกท่าน ทุกคันก็จะล้อมไปด้วยผ้าสีเหลืองนะครับ ประดับตกแต่ง รถคันที่สี่ตอนนี้กำลังยกอยู่นะครับในส่วน บริเวณ ถัดจากลำถัดจากส่วนเสียนนะครับ ใช่ไหมดูจากความโค้งแล้ว น่าจะ น่าจะเป็นส่วนที่สามนะ ส่วนที่สามของลำตัวนะครับองค์พ่อปู่ อันนี้จะเป็นแปดศูนย์สองสี่นะครับแปดศูนย์สองสี่ ดูความสูงของเครนนะครับ ตึกสิบชั้นนี้โอเคสบายสบายเลยนะครับ สวัสดีสามมนด้วยนะครับ อ่า
มาแม่มา มา
ไม่จินตนา
ลงลงป้าให้ลงแล้ว แต่ว่าตอนตอนลอยตอนลอยขึ้นจากนั้นน่ะไม่ต้องลง คือให้ลงตอนนี้แล้วก็ลงคลิปได้เลย
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการยึดนะครับโครงเหล็กให้เข้ากับ ตัวลากนะรถลากนะครับ ก็ในส่วนของรถคันที่สี่นะครับทุกท่านแปดศูนย์สองสี่เนาะนะครับแล้วก็คันสุดท้ายปิดปิดขบวนเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับทุกท่านหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับ
ก็จะอาสาช่วยอยู่นะคะช่วยร่วมด้วยช่วยกันค่ะเพื่อ
ส่วนด้านหลังสุดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วที่รับเศียรองค์พ่อปู่นะหนักสุดนะครับ
ห้องร้อนนะคะ
โอเคครับผมก็ต่อช่วงนะครับผมขออัปเดตสถานการณ์ช่วง ช่วงที่สี่ ก็เป็น ส่วนลำตัวขององค์ปู่ปาริจิตนะครับเป็นขั้นที่สี่นะครับ
ไปทำรถรถรถ
คันเล็กไปตัดให้ก๋วยเตี๋ยวอยู่ ที่ใส่ก่อน
ใครใครซื้อเชือกมันมีแต่ของไม่ซื้อเชือกนะ
อืม
เธอทำไงดี เชือกเชือก เดินทางมาเดี๋ยวเชือกไปไหน
ป้าแตนยอมเลยไหม ผมเป็นสปอนเซอร์เด้อ ผมเป็นสปอนเซอร์มาเลยไม่เอามารถ คนงานสองสามคน
ว่าหาหาชุดเนาะค่ะ
พี่แอนไม่มีเสื้อนั้นเนาะเสื้อลายลาย ไม่ของพี่ด้วย <laughs> ยังเคลื่อนย้ายยังไม่เสร็จนะครับยังยึด ยังยึดไม่เสร็จ ระวังรถด้วยครับ พี่พี่รถ ลุงกับช่างพงนะครับ ไปขนไม้แผ่นมานะครับ ภารกิจนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ